ก็วันนี้นะครับ นักศึกษา เทคนิคนะครับในจำนวน4ท่าน ได้เป็นผู้รับบุญในการที่จะมาอัญเชิญ
ผมก็นักศึกษาเหมือนกันนี่
หลวงปู่นะครับหลวงปู่เวียน ได้ไปเนื่องในงานประจำปีนะครับ
ชัวร์นะสี่คนไหวเลยนะ
ซึ่ง4ท่านนี้นะครับก็จะเป็นผู้ที่ นำเรี่ยวแรงพละกำลังมายกหลวงปู่นะครับแล้วก็ได้ตั้งใจอธิษฐานว่า
<laughs> เช็คน้ำหนักก่อนไหม คนละมุมคนละมุม
โยมคุณครูที่ ให้ติดรอติด F ติด0นะครับก็จะได้คลี่คลายนะครับ จากที่ ได้เกรด3ก็จะได้เกรด4นะครับแล้วก็ที่ ก็จะสอบผ่านทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อัญเชิญออกมาแล้วนะครับโยมคุณครูอันนี้จะเอาภาพให้ดูนะครับมีพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็ร่วมนะครับ
ใส่ได้หรือเปล่าเก็บมันเล็กเกินไปไหม
ขณะนี้ก็ เดินทางมาแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นสู่รถเข็นนะครับหันหน้าดีไหมครับ
ไม่ถอยหลังอีก ไปนี้ ลองวางข้างหลังวางบนพันนี้ เอาวางข้างหลังก่อน ได้ครับ ติดขา
ติดขาติดขา
ข้างหลังวางนี่
เอาลองขานะเอาลองมือนะอ่ะ
เยีย เอาออกมา
ครับ ก็จะต้องพักไว้ก่อนนะครับ1ช็อต